ตอนนี้ ลูกที่คลอดออกมาเริ่ม จะกิน นมแม่แล้วนะครับ เริ่มร้องหานมแม่ แต่ยังลุกไม่ไหวนะครับ เพราะว่า ตัวขาเขายาวตัวใหญ่นะครับ แม่ตัวนิดเดียว อันนี้ แพะพันธุ์แบล็คเบงกอล แพะพันธุ์พระราชทานของสมเด็จพระ ขนิษฐาธิราชเจ้านะครับ หรือสมเด็จพระเทพ รัตนสุดา ที่เกษตรกรไปรับ ที่ ค่ายเอกาทศรสกองทัพภาคที่สาม กองพันบชลสาม หรือบชลยี่สิบสามนะครับ ก็ขอขอบคุณ นะครับทหาร ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ช่วย ดูแลเรื่องแพะอย่างดี และนำส่ง ให้กับเกษตรกร ได้ถึงที่นะครับ แล้วก็ ขอบคุณปศุสัตว์อำเภอกงไกรลาศนะครับที่เข้ามา ฉีดวัคซีนถ่ายพยาธิให้กับ แพะ ของเรานะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ